ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับ แคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับน้ำชาด้วยนะครับก็
น้ำชาเหรอนะเมื่อกี้
น้ำชาก็กินน้ำอุ่นนะครับ ให้กินน้ำอุ่นนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นๆนะครับ ก็ อะไรก็จะมาทำลายอะไรเราไม่ได้นะครับ วันนี้นะครับก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอามาฝากกับ FC หรือท่านผู้ชมนะครับ ที่ ไม่รู้ไม่หรือว่าไม่มีความรู้ทางด้านนี้นะครับ แคะแซะแงะก็จะเอามาฝากกันแล้วกันนะครับ วิธีการนะครับใช้ สกรูตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ มิดลงไปนะครับ แบบนี้ นะครับ มิดแบบนี้นะครับ ให้ยิงแล้วหัวมิดลงไปแบบนี้นะครับ ให้พ้นเนื้อไม้นะครับ มีวิธีนะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะจะบอกว่าถ้าบ้านใครนะครับ ไม่มี ตัวปลายสว่านแบบนี้นะครับ ถ้ามีตัวปลายสว่านแบบนี้ก็จะสามารถแทงได้เลยนะครับ ตัวปลายสว่านนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวแคะแซะแงะจะทำให้ดูนะครับ ว่าปลายสว่านเสีย นะครับอ่ะทำปลายสว่านเสียนะครับ อย่างสมมุติว่าเรายิงไปแล้วมันเสีย นะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องห่วงยิงไม่เข้าไปแล้วนะครับ ถ้าแบบนี้ นะครับ ยิงเหล็กไม่เข้าไปแล้วนะครับ ก็นะครับมีวิธีหนึ่งนะครับที่ซึ่งสมัยก่อนนะครับเขาสกรูพวกนี้นะครับ จะเป็นเกลียวปล่อยอย่างเดียว ซึ่งแหลมลงไปอย่างเดียวนะครับ จะไม่มีปลายสว่านแบบนี้ อันนี้เขาทำมาก็ให้การทำงานง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วใช้งานจริงๆนะครับ เจาะลงไปก็บางทีก็ไม่เข้านะครับ หัวเสียทิ้งหัวเสียทิ้งนี่นะครับ ตัวระบาดนะครับ ตัวระบาดนะครับ นี่ครับตัวระบาด แต่ถ้าแคะแซะแงะจะไม่ให้เสียนะครับ นี่วิธีการนะครับ ซื้อสว่านมานะครับ ดอกสว่านนะครับ มาเจาะนำก่อนนะครับ แบบนี้
อันนี้ดอกสวรรค์เล็กเหรอ
ใช่นี่ครับ อันนี้คือดอกสว่านนำก่อนนะครับ นี่นะครับดู
มัน พี่นุ้ยอยากรู้ว่าอันนี้มันคือดอกอะไร
ดอกเจาะเหล็กครับ ดอกเจาะเหล็ก มีดอกเจาะเหล็ก ดอกเจาะไม้ แล้วก็ดอกเจาะปูนนะครับ เราบอกเขาดอกเจาะเหล็ก นี่ดูวิธีนะครับ ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าผมยิงเลย ไม่สมมุติละยิงเลยนะครับ นี่นะครับ ก็การที่ยิงนะครับ ต้องยืนให้เหมาะด้วย ไม่งั้นมันก็จะ ไม่ค่อยเข้านะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะนี่ครับ เวลาก่อนจะขึ้นนะครับ เห็นไหมมันจะงัดไม้ เพราะว่าตัวนี้มันยังไม่ฟรีนะครับ เนี่ยไม้จะลอยนะครับ สังเกตด้วยนะครับ เราก็จะปล่อย แล้วอัดลงไปใหม่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับซึ่งมันลงยาก นี่ครับ ซึ่งมันลงยากนะครับซึ่งอย่างที่แค่แงบอกว่า หัวมันเสียแล้วที่ผมเอาไปปั่นนะครับนี่ครับ เราต้องการถอดออกมานะครับตัวนี้เนี่ยหัวเสียแล้วนะครับเราก็ทิ้งนะครับตัวละบาทนะครับ จะแคะแซะแงะจะทำให้ใช้ประโยชน์ได้นะครับนี่ครับก็คือนะครับเราจะเอาไปใส่ตรงที่เราเจาะสว่านอุ้ยร้อนนะครับผมนี่อันนี้คือเราเจาะสว่านนะครับ พอเจาะสว่านเข้าไปได้ลักษณะแบบนี้นะครับตรงคอเขานะครับไม่ใช่เป็นคอขุดนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่คอขุดนะครับ คอจะเลื่อมๆเลยนะครับเวลาเรายิงนะครับ เวลาเรายิงนะครับยิงเข้าไปแบบนี้ นี่ครับก็จะไม่ค่อยเข้านะครับ นี่ครับก็จะไม่ค่อยเข้ามิดจมลงไปนะครับวิธีการก็คือ วิธีการนะครับนี่ครับใช้ดอกสว่านแบบนี้นะครับไป ตัวยิงนะครับใส่ไปก่อนนะครับแล้วเรามาใช้ตัวเก่านะครับตัวเก่านี่นะครับที่ว่าจะเสียทิ้งนะครับบาทหนึ่งนะครับเราไม่เสีย นี่ครับก็ใส่ลงไปลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะดูตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับก็ เราไม่ได้ยิง เกิดการลูดแบบนี้ จะทำให้ปลายตัวนี้เสียนะครับถ้าเราทำการเบิกหัวไปก่อนนะครับนี่แบบนี้อ่ะ ดูไวๆเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับแคะแซะแงะก็จะนำด้วยดอกสว่านนะครับ นี่ครับผม อย่างนี้จบงานง่ายเลยนะครับไม้ไม่มีรอย นี่ครับจบงานง่ายเลยไม่ต้องกลัวไม้จะเด้งโดยการที่เราเอาตัวนี้มาอัดนะครับ ไม่ต้องกลัวไม้จะเด้งนะครับมันจะได้ไม่เสีย นี่ครับไม้ไม่ต้องขยับนะครับ เราอัดลงมาแบบนี้เลยนะครับแค่นี้เองนะครับ ส่วนปลายสว่านก็ปลายสว่านไปนะครับเพราะว่าเราช่วยเจาะรูแล้วด้วยนะครับก็จะสะดวก นะครับ นี่นะครับแค่นี้นะครับดูงานออกมาสวยนะครับ เนียนเลยนะครับตัวนี้นะครับเวลาเราขัดนะครับจะต้องให้ พื้นเสมอกันนะครับส่วนตัวที่ยุบลงไปนะครับเราต้องโป๊อยู่แล้วนะครับเนี่ย ลักษณะแบบนี้เราต้องโป๊อ่ะนี่ครับมาดูตรงริมบ้างนะครับตรงริมบ้างนี่นะครับพี่นุ้ยนะครับก็การที่เราแบ่งไม้คนละครึ่งนะครับวิธีการเจาะนะครับใช้ตัวนี้เจาะนะครับแบบเฉียง เฉียงเพื่อที่จะให้มาที่ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วการที่ไม้นะครับยืนอยู่ตรงนี้เซนหนึ่งแล้วพี่นุ้ยมาดู ไม้นะครับวางอยู่นี่นะครับคนละครึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่ารับน้ำหนักได้ดีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะนะครับผมเห็นบางคนนะครับยิงอย่างนี้เลยนะครับมันก็เป็น อะไรที่ได้นะครับแต่ก็มันเยอะไปมันก็ไม่ดีนะครับนี่แค่เฉียงเฉียงนะครับเฉียงเฉียงหน่อยๆนะครับนี่ แค่ขุดเนื้อไม้ลงไปได้นะครับ นี่ครับแค่นี้เองนะครับ เวลาเจาะนะครับเจาะงานเหล็กนะครับก็ ต้องทิ้งจังหวะด้วยนะครับ นี่ครับผม เนี่ยเราเจาะเข้าไปแบบนี้เลยนะครับงานก็จะออกมา
ไวด้วย
ดี ดีแล้วก็ไวด้วยไม่ต้องมัวมางัดไม้นะครับ นี่ สว่านตัวนี้นะครับแรงมากนะครับแรงมาก ก็แค่แง่ไม่ค่อยได้เอามาใช้นะครับก็วันนี้นะครับจำเป็นต้องใช้2ตัวนะครับ นี่ครับหัวจะมิดออกมา ลักษณะแบบนี้เลย ท้ายนี้ปีใหม่นะครับ ก็แคะแซะแงะนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่า ดื่มน้ำอุ่นนะครับดื่มน้ำอุ่นก็แล้วกันนะครับจะทำให้คอไม่แห้งนะครับถ้ายิ่งอากาศเย็นๆเรากินน้ำเย็นเข้าไปแล้วคอก็จะแห้งนะครับก็จะ เกิดการเป็นหวัดอะไรอย่างนี้ได้นะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับ FC หรือท่านผู้ชมของแคะแซะแงะนะครับผม ก็ยังไง
บางคนไม่แน่ใจอะว่าใช่ชาหรือเปล่า
ชาดิไม่ชายังไง
ชา อะไรนะ ใบชาไปซื้อมาแล้วก็ต้มใส่ในกาน้ำร้อน
ใช่ เอาต้องมีการน้ำร้อนนะครับก็ประเทศจีนนะครับที่เขา พ้นวิกฤตมาได้นะครับก็คือการน้ำร้อนนะครับมีการน้ำร้อนอยู่ในบ้านนะครับเพราะว่า เขากินน้ำร้อนน้ำอุ่นกันนะครับโอเคนะครับก็นะครับถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับที่แคะแซะแงะทำนี่นะครับมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ